สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะ ตอนนี้ 8 โมงครึ่ง เหนียวอย่าไป บักดื้อนี่ ดู 8 โมงครึ่งนะ พ่อแม่เพิ่งมา มัวแต่ทำงานที่บ้านนะคะ แพ็คของก็จะเสร็จนะ ดูลูก หิวมาก 9 โมงก่อน มันยังไม่ถึงเวลาเลย ยัง ยัง แอนนากับอาโน ยัง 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 แอนนากับอาโน โอ้ย ยังบ่ฮอดเวลาแม่ 9 โมงก่อน ให้กินก่อนเวลามันสิยามไหมคะ ทาก่อน เห็นบ่ แนมเบิ่งเหนียวแล้วบัดนี้เหนียว เขามากวนเขายังเหนียว เบิ่งแต่ละตัวซองหาบัดนี้นะ คู่นี้ไม่ร้องนะ เบลล่ากับโรโค่ไม่ร้อง เป็นไงหนุ่มน้อย ฮะ ฮะ หนุ่มน้อยโรโค่ เพิ่นนี่คอรอ เออ ฝั่งนี่คือมิดแม่ คือบ่ฮ้องแม่ แม่นาแกคือฮ้องแท้ เจ้าคอหล่อนี่ ดูเหมือนว่าเขาจะท้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เขาจะขี้เป็นก้อนแบบนี้ เออ เป็นก้อนแบบก้อนใหญ่นะ ปกติจะเป็นก้อนเล็กๆ เหมือนเม็ดมะขาม เหมือนยาลูกกลอน ชาไข่มุก <laughs> นะ เอามุ้งกันยุงออกให้ก่อน เราต้องใส่มุ้งนะคะ บางที่เขาก็ไม่ทำมุ้งครอบนะ แต่ว่าเราอะทำ เพราะว่ามันใกล้สวนยาง ประมาณสัก 4 โมงเย็นเนี่ย ยุงตัวใหญ่ๆ ก็จะมา ยุงจะมารบกวนมากัดเนาะ เราก็เลยต้องทำมุ้งให้ ส่วนมากบางที่เขาก็ไม่ทำหรอกค่ะ เขาก็ไม่ทำมุ้งให้หรอก แต่นี่ยุงเข้ามุ้งเยอะอยู่นะพ่อใช่ไหม ยุงเข้ามุ้งเยอะเลย ก็โดนกัดเป็นธรรมดาค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันมากเกินไปนะ เดี๋ยวทำให้เขาเกิดเป็นโรคได้ อันนี้คือโดนแยกออกนมเมื่อวานนะ ครบ 3 เดือนเต็ม พวกเธอก็ต้องหยุดกินนมแม่ได้แล้ว ฮะ เซากินนมแม่ก่อน เนาะ เอ้ย แยกแม่แยกลูกกันเนาะ ให้หยุดนม จะได้กินอาหารเต็มที่ แม่เขาก็จะได้แบบสวยๆ ให้แม่ได้ฟื้นฟูร่างกายบ้างลูกเอ้ย นะ เดี๋ยวก่อน โอ้ จะไม่ชอบกินอันนี้ ต้นข้าวโพดนะ เขาจะไม่ชอบกินไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวต้นมันเนี่ยค่ะ ต้นข้าวโพด เขาจะไม่กินไอ้ตรงที่เป็นลำตรงกลางนะคะ เขาจะไม่ชอบ น่าจะเป็นเหมือนกันนะ ที่ฟาร์มมุกดาหารก็ไม่ชอบกินเจ้าลำต้นนี้เหมือนกัน เขาจะไม่ชอบกิน เขาจะชอบผิวถั่วมากกว่า
แบ้แบ้
มันยังไม่ถึงเวลาเลย เหลือตั้งครึ่งชั่วโมงอะ จะอดเอาก่อน มันสิยาม อดเอาก่อน เห็นบ่ ล็อกโคนี่อดได้แล้ว <laughs> เพราะว่าล็อกโคกินนมแม่ถ่า ผู้ใดสิหิวจังใดล็อกโคก็กินนมถ่าแม่ เป็นไดเบลล่า บ่ทันฮอดเวลา ถ้าใกล้เวลานี่นะ นางจะร้องเลย พุ่นน่ะ ลูกมนก็บ่ได้ ซิดออก ล็อกโค อย่าออกมา ล็อกโค อย่า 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 พยายามมน พยายามมนเนี่ยนะ อย่า อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อเธอน่ะ ขี้ตึ ขี้ดีแล้วติพ่อ ฮะ ขี้ปกติยัง พ่อกวาดออกไปทางพุ่นอย่างเดียวบ่ พ่อกวาดขี้ออกไปทางพุ่นอย่างเดียวติ
ตักไปพุ่นเลย
โอ้
กวาดมันตักอย่าง
โอ้ย ไป บ่รู้ เพราะว่าแม่บ่ได้กวาด
ตักใส่กระสอบอยู่พุ่นเหรอ แห้งอยู่
ตากแดดพุ่นติ เบิ่ง ยืนซื่อๆ ยืนซื่อๆ ยืนแบบเท่ๆ แต่ยืนเหี่ยวได้นั่นน่ะ โอ้ย เจ็บหลัง บ่าวล็อกโคคนหล่อ เบิ่งทรงก็สิรู้โตว่าเจ้าของหล่อเจ้าของเท่ละแม่ <laughs> ขี้อวดคือหยังนี่แม่ ขี้อวดขี้แสดงคือหยังนี่แม่ ยามมีคนสนใจเธอก็ดื้อ เธอก็เต้นให้เขาเบิ่ง จักอายแน่เหี่ยวนั่นแม่ เหี่ยวหลายคักกินน้ำบ่เทื่อละคุพุ่นติ ทันฮอดเวลาเนาะเบลล่าทันฮอดเวลาก็นอนถ่าแต่ว่าคันใกล้ฮอดเวลานี่อยู่บ่เป็นเด้อเบลล่านี่ นั่งสิยืนสูงถ่วมหัวพุ่นแล้ว แล้วโค บ่แม่นหยอกให้ซน หัดซนหลายมันสิซนน่ะแม่ หยอกกันซื่อๆบ่ได้ติมีแต่สิซนติ หยอกซื่อๆนี่แหมบ่แม่นหยอกแบบซนน่ะแหม บัดใหญ่ๆจักหน่อยผัดสิบ่ฮู้ได้ว่าหยอกกันแบบใดเอ้ามีแต่สิซนแหม อยากซนแหม บ่ลูกบ่บ่บ่อันนี้คือบ่ทันได้ฮอด2 เดือนได้โตน่ะ3 เดือน4 เดือน5 เดือนใหญ่คือคอรอนี่บ่ยอมรับว่าเจ้าของใหญ่แล้วสิซนตลอดบ่ได้เด้ลูก บ่ได้บ่ได้ มันบ่แม่นซนกันคอรออีแม่มาหยอกซื่อๆหยอกซื่อๆลูก เอาเบลล่า บ่ทันฮอดเวลาแหม ทันได้ฮอดเวลาพ่อมากวาดคอกซื่อๆ เออ เหนียว อย่าไปกินใบไม้ ไปยำกินหญ้าบาดนั่นพันหากได้นั่นน่ะ ใส่กินเบิดบ่เมื่อวาน โอ้เด็กน้อยสองตัวนี่กินเก่งแม่ เกลี้ยงกิ๊บเลยแม่เมื่อวานนี่แม่ เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เพิ่มเดี๋ยวมื้อนี้ให้เพิ่มให้เพิ่ม กินเก่งกินเก่งได้นี่ ให้ยาบำรุงแล้ว ให้ยาบำรุงเบิดซุโตแล้วมื้อนี้อาจสิฉีดให้อีกค่ะ อาจสิได้ฉีดให้อีก ฉีดยาบำรุงให้งามๆอาบน้ำให้ขาวๆเป็นไดขอหรอ เพื่อนเนาะโต ไปเกือกอัน ก้อนเกลือแร่แหม่เพื่อนเบิด อีหยังอยู่ใกล้บ่ได้แหม่เพื่อนนี่ มีแต่เฟื่อ นั่งใกล้ก็บ่ได้เฟื่อ มันบ่ยอมรับว่าเจ้าของใหญ่แหม่ นี่แหละที่บ่อยากฝึกให้ล็อกโคเป็น หยอกกันซนกันแหม่ เพราะว่ามันสิใหญ่บ่เป็นเพราะเพิ่นตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วเพิ่นก็อยากหยอกคือเก่ามันบ่แม่น ยามใหญ่แล้วมันบ่ได้อยากให้นอนตักเด้คอหลอมัน ปวดหลังแหม่ ถ้าจักหน่อยเด้อนี่แม่ไปเฮ็ดแนวกิน ไปผสมอาหารมาไว้ให้เด้อสำหรับคลิปนี้เฮ็ดไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ